ครับผม ผมก็มาเจอปัญหานะครับ อันนี้คือจอ Android ยี่ห้อ KEVLAR นะครับ กดปุ่มด้านข้างไม่ได้เลย ทัชไม่ไปเลยนะครับ อ่ะวิธีแก้ไขของเรานะครับ ถ้าเป็นจอรุ่นนี้ อ่า อย่างแรกเข้าไปที่ตั้งค่ารถ แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกตั้งค่าจากโรงงานนะครับ อ่าจิ้มเข้าไป รหัสเป็น สิบ หก สิบเจ็ด confirm นะครับ อ่า แล้วเราไปหาตรง Touch Study แล้วก็เลือก Touch Study ตรงฝั่งฝั่งขวา แล้วเราต้องเริ่ม Touch Calibrate ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ อันนี้ก็แตะตามสีเนาะขึ้นสีแดงตรงนี้ ตรงนี้ไปตรงนี้ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ confirm ปุ่มที่สอง Touch Study ครับ อ่า คราวนี้เป็นตัวเช็คว่าเราจะเซตปุ่มซ้ายเนี่ย เอาปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน มันมีปุ่มลัดให้หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ อย่าง power เราเริ่ม start ก่อนนะครับ กดที่ power แล้วก็กด power อ่า มันก็จะขึ้นเขียวๆ เล็กๆ นี่ รูปรูปบ้านก็คือ home ก็จิ้ม home แล้วเราก็ไปกดที่ home อ่า มันก็ขึ้นเขียวแปลว่าเสร็จแล้ว ปุ่ม back แล้วก็ใช้เป็น back นะครับ อ่า ก็เขียว ปุ่มบวกเสียง เข้ามาจิ้มบวกเสียง อ่า ปุ่มลดเสียง เข้ามาจิ้มลดเสียง เสร็จแล้วกด End นะครับ อ่า มันก็จะเซฟเรียบร้อย ลองกด Home ดูครับ อ่า คราวนี้ Home ได้แล้ว เร่งเสียง ลดเสียง อ่า ได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้เอง เรียบร้อยครับ จอ KEVLAR นะครับ